ทุกคนคะพี่โจสอนวิธีซื้อขนมปัง แบบให้ได้สุขภาพดีๆอะทุกคนเขาบอกว่าขนมปังที่ดีมันต้องหนักๆ เพราะว่าธัญพืชมันจะอยู่ข้างในขนมปัง <laughs> แต่อันนี้รู้สึกว่าธัญพืชจะเยอะไปจนมันดูไม่เหมือนขนมปัง อันนี้คือขนมปังแล้วนี่ ทะยังไม่ร้อนเลย คุณพี่ เอาไข่ลงไปแล้ว อืม ไข่อยู่นี่มันเป็นก้อนๆเนาะ มันอาจจะเย็นมากแล้วมันเป็นก้อนๆเบิ่ง อันนี้เตาแก๊สนะคะนี่ ไฟเป็นไฟแก๊สนะ เกลือนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เห็ดนะคะทุกคนค่ะ วิธีทำความสะอาดก็คือเอาทิชชู่เช็ด <laughs> สะอาดแล้วสบายใจกินได้ บ้านเมืองนี้เขาทำอาหารแบบไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนทุกคน ว้าว ชอบชีสอันนี้ทุกคนค่ะ อร่อย นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นชีสเหมือนกันนะคะนี่ ชีสส่วนอันนี้เป็นมะเขือเทศอบแห้ง แล้วก็อันนี้เป็นมะกอก มะเขือเทศที่นี่หวานทุกคน มันหวานหวานน่ะ เนี่ยมันหวานมากแล้วมันก็แบบเป็นน้ำน้ำเป็นจุยซี่มากทุกคน แต่มันก็มีกลิ่นมะเขือเทศ แต่ว่ามันมีน้อยกว่าที่ไทย อืม อืม อยู่ที่นี่เหมือนจะกินมะเขือเทศเป็นเลย
Pumpkin oil.
อืม อันนี้คือล้างเสร็จแล้วนะทุกคนที่มีฟองอยู่นะ <laughs>
Okay.
เดี๋ยวเราทักเอาไปล้างใหม่ พามาเดินเล่นยามเช้านะคะทุกคนค่ะ วันนี้อากาศดีประมาณ สิบแปดองศา ไม่หนาวมากเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานอากาศเย็นมากค่ะ แล้วฝนก็ตกด้วย ที่เขามาเที่ยวตรงนี้นะทุกคนค่ะ มันจะเป็นเกาะเล็กๆของเอ่อที่เยอรมันเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่ามันจะใกล้กับเดนมาร์ก พี่โจบอก ส่วนใหญ่คนที่มาที่นี่เขาจะปั่นจักรยานรอบเกาะ คือเขาจะทำเป็นที่ให้ปั่นจักรยาน เนี่ยทุกคนเราจะเห็นแบบคนที่เขา retire หน่อย เออ เขามาปั่นจักรยานกัน แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขามาเรียนไคท์ที่นี่นะคะทุกคนค่ะ เชื่อไหมคะว่าตรงนี้อ่ะพี่โจเขาเคยเปิดโรงเรียนสอนไคท์เป็นที่แรก เป็นคนแรกของเกาะนี้นะคะทุกคน เมื่อสมัยแบบสิบกว่าปีที่แล้วอะค่ะ เกือบยี่สิบปีที่แล้วน่ะ ก่อนที่พี่โจเขาจะไปเปิดโรงเรียนสอนไคท์ที่หัวหินเนาะ เขาเปิดที่นี่มาก่อนทุกคนค่ะ เขาเป็นคนแรกที่ทำ แต่ตอนนี้ก็คือมีคนอื่นมีเด็กรุ่นใหม่ๆเขาขึ้นมาทำกันหมดแล้วอะค่ะทุกคน อันนี้คือร้านอาหารที่เรามาเมื่อวานนะ พี่โจเข้ามาหาเพื่อนเขาค่ะทุกคน เพื่อนเขาเป็นเจ้าของร้านที่นี่ พี่โจนางเดินผ่านนางก็มอง นางคิดถึง นางบอกว่าเมื่อก่อนตรงนี้คือแบบคนเยอะมากวัยรุ่นแบบคือคนที่เขามาเล่นไคท์เขาก็จะมานั่งตรงนี้คือแบบปาร์ตี้อะไรกันตรงนี้ คือมันมันมีชีวิตชีวา พอตอนนี้มันถูกปิดไป อันนี้คือเม็ดของดอกกุหลาบนะคะ ใหญ่มากดูสิ ดอกกุหลาบที่นี่ ที่มองเห็นสีดำๆเนี่ย เห็นไหมคะ ดำๆขี้แกะทุกคน พี่โจบอกเธอเดินระวังนะ เธออย่าไปเหยียบขี้แล้วเอาไปใส่บนรถนะ พี่โจเขาเดินลงไป เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาจะมี เหมือนเป็นเหมือนเป็น พี่โจเล่าให้ฟัง พี่โจว่าเกาะเนี้ยเขาไม่ให้คนเดินเข้าไปนะคะทุกคน มันเป็น เกาะเล็กๆ มันเป็นพื้นที่ดินเล็กๆสำหรับให้นกให้สัตว์ไปอยู่ ทุกคนดูดิ ยุงเยอะมาก แต่ว่ามันไม่กัดคน ยุงนั่นนี่ตัวใหญ่มาก เอ้า พ่อใหญ่โจตัวนั้น เราอุตส่าห์ว่าเราแอบถ่ายแก๊งเขาไปเล่นไคท์กลับมา เจอแฟนตัวเองเฉยเลย จูกำลังจะหุงข้าวนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่โจจะซื้อปลาแซลมอนลมควันแบบเมื่อวานมาให้จูแต่จูรู้สึกว่าจูอยากกินกับข้าวนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจูจะตำแตงกินจูมีจูซื้อแตงมาเมื่อวาน จูว่าแก๊สจะหมดนะนี่ทุกคนค่ะ เห็นปะคะ ไฟมันกระพริบปิ๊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 บเราจะยังไม่ได้ปรุงนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอพี่โจมาก่อน รอข้าวสุกก่อน ข้าวที่นี่แปลกๆนะทุกคน แบบมันจะสุกบ่นี่ มันคือยังขาวๆอยู่ จูเติมน้ำไปหลายครั้งมากนะทุกคน จูหุงข้าวตั้งแต่พร้อมกับพี่โจออกไปกินข้าวทุกคนค่ะ จนตอนนี้พี่โจกลับมาละ พี่โจซื้อแซลมอนกลับมาให้จูแล้วทุกคน แต่ข้าวจูยังไม่สุกเลยทุกคนค่ะ เอาผสมใส่กันไปในนี้แหละง่ายๆใส่น้ำปลานะคะ จะใส่น้ำปลาไปนิดนึงปลาร้าจูเอามาแค่ขวดเดียวทุกคนค่ะ แบบว่ากระเป๋าจูน้ำหนักมันเกิน แค่นี้พอทุกคน ประหยัด มันมีแค่ขวดเดียว เผื่อเราหาซื้อไม่ได้ แค่นี้นะคะ มะนาวนะคะทุกคน ใส่นิดเดียวก่อน เราไม่รู้ว่ามะนาวบ้านนี้เปรี้ยวแค่ไหนมันจะแฉะๆหน่อยทุกคนค่ะ แต่ว่าจูจะพอแล้วแหละ เพราะว่าจูหุงมานี่นานแล้วอะใส่ข้าวคั่วไปนิดนึงทุกคนค่ะ เพิ่มความหอม พริกนะคะทุกคน เรามีพริกแห้งนะกินข้าวด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ มาจ้า หิวข้าวมากเลยค่ะ หิวข้าวมากๆทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้คือแซลมอนที่พี่โจซื้อมาให้ ฉีกเลยแหละ นี่ ดูนะ ว้าว ทุกคน นี่ เอาใส่ในนี้นะใส่กระดาษนี่แหละทุกคนไม่ใส่ถ้วยหรอก มันกินยาก ทุกคนข้าวแฉะไปหน่อย เราไม่รู้วิธีหุง อันนี้ก็ตำแตงทุกคนค่ะ นี่ น่ากิน กินเพื่ออยู่ มาอยู่ที่นี่ถึงรู้ว่ากินเพื่ออยู่เป็นยังไง อันนี้น้ำพริกค่ะทุกคนเอาไว้เอาน้ำพริกโรยข้าวมา เฮ้ยเดี๋ยวนะ เนี่ย อืม ชิมน้ำพริกก่อน Honey, you want to eat with me, honey? Honey? เออเราบ่ได้ยิน อืม แต่ว่าพี่โจกินแล้วล่ะ อือหือ เดี๋ยวเราไปก่อนพี่โจแล้วบ่ได้ยิน Honey, you want to eat with me?
Well, maybe I will eat too. Thank you very much. Enjoy.
ค่ะ
You can wait for later if you want.
ค่ะ <laughs> เราว่าเราหิว เอ้ย เราบ่หิว เรากินอิ่มมาแล้ว แต่ว่า คันจุกินบ่เบิดเดี๋ยวเราสิมากินทีหลัง อืม อืม อร่อยมากนะทุกคน อืม อืม ตำแตง อืม อืม สาหร่ายวากาเมะ อืม